คุณผู้ชมค่ะไปดูความรู้สึกของคนบันเทิงกันบ้างดีกว่านะคะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะบอกเลยว่ากระทบจิตใจของแม่ฮายอาภาพรเป็นอย่างมากคุณผู้ชมค่ะเมื่อวานนี้คุณแจ๊กกะลีนไปถึงที่บ้านเลยค่ะอยากไปถามความรู้สึกแม่หน่อยแล้วกันเนี่ยคือแกติดตามข่าวแล้วแกน้ำตาตกแกบอกแบบนี้เลยแม่ฮายเนี่ยเปิดใจกับเราเลยนะคะว่าเกิดมาจะหกสิบแล้วไม่เคยคิดเลยว่าต้องมาเห็นอะไรแบบนี้แม่ฮายอาภาพรค่ะก็เป็นอีกหนึ่งคนบันเทิงนะที่ติดตามข่าวชนิดที่เรียกว่าทุกความเคลื่อนไหวเลยนะแม่บอกเนี่ยแม่เนี่ยดูไปก็จุกอกไปเห็นชาวบ้านมือเปล่าเนี่ยต้องบาดเจ็บล้มตายแล้วแม่พูดไม่ออกจริงๆแม่บอกแม่อายุจะห้าสิบหกปีแล้วลูกเอ้ยไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องเห็นภาพพี่น้องคนไทยเนี่ยมาวิ่งหนีตายมาวิ่งหนีระเบิดกันลูกเด็กลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยนะ
ค่ะ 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 ค่ะ
วิ่งหาที่หลบไม่ได้เรียนหนังสือกันแม่เนี่ยยกมือไหว้ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยขอให้ปกป้องคุ้มครองคนไทยให้ทุกคนเนี่ยปลอดภัยค่ะแล้วก็เหตุการณ์นะกลับมาสงบโดยไวค่ะ
ความที่ต้องเสียเลือดเสียเนื้อประชาชนที่จะต้องมือเปล่าสู้อะไรไม่ได้ จะต้องมาเดือดร้อนแบบนี้ไม่เคยคิดว่าจะมีเลยนะพอเถอะไม่อยากให้เสียเลือดเสียเนื้อไปมากกว่านี้แล้วอะอยากให้ทุกอย่างมันหยุดได้อะทำยังไงจะให้หยุดขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกป้องคุ้มครองประเทศเราแล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ใกล้เขต ชายแดนนะคะขอให้ปลอดภัยทหารแล้วก็แม่ทัพกราบมากๆเลยนะคะที่เป็นแบบ ด่านหน้าเลย
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ไม่ใช่แค่ติดตามข่าวเฉยๆนะแม่ฮายเนี่ยยังโอนเงินไปช่วยเหลือตามมูลนิธิต่างๆด้วยช่วยซื้อข้าวของเครื่องใช้ส่งไปให้พี่น้องตามแนวชายแดนค่ะแม่ฮายเนี่ยบอกเลยนะว่าน้ำใจคนไทยไม่แพ้ชาติไหนในโลกเลยความช่วยเหลือจากทุกสารทิศนะหลั่งไหลไม่ขาดสายแต่มีหลายพื้นที่ค่ะที่ของยังขาดอีกมากมายนะยังเป็นมุ้งยังเป็นหมอนแพมเพิร์สค่ะข้าวสารอาหารแห้งต่างๆพี่น้องคนไทยคนไหนนะพอจะมีกำลังทรัพย์ก็อยากจะให้ช่วยกันคนละไม้คนละมือส่วนตัวแม่ฮายเองค่ะก็บอกด้วยนะว่าถ้าเคลียร์งานเสร็จในช่วงสิ้นเดือนนี้นะก็อยากจะไปตั้งโรงครัวทำอาหารให้พี่น้องผู้อพยพได้ทานกันด้วยค่ะไปฟังเสียงกันค่ะ
สิ้นสิ้นเดือนนี้พอดีมันมันวันเกิดแม่ด้วยแม่ก็ทำบุญด้วยยุ่งอะไรหลายๆอย่าง ไม่แน่นะ อาจจะไปตั้งโรงครัวและกระจายได้สักเท่าไหร่ก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ก็ส่งบางส่วนส่งเงินส่งพวกข้าวสารอาหารแห้งส่งแพมเพิร์สส่งขวดนมส่งนมต่างๆแล้วก็เงินปัจจัยเป็นบางส่วนก็ขอขอบคุณทุกคนที่ที่ช่วยมาแล้วอยากได้คือเท่าไหร่ก็ไม่พอช่วยกันเนาะพวกเราเนาะคนละเล็กละน้อยก็ส่งมาทางพี่หายก็ได้หรือส่งไปทาง มูลนิธิต่างๆหรือ
คือที่ตอนที่พี่แจ๊คไปสัมภาษณ์แม่ฮายนะนะคือพี่แจ๊คเขาก็ช่วยเหลือเงินแล้วโอนไปให้ที่สุรินทร์เพราะว่าพี่แจ๊คเขาเป็นคนสุรินทร์นะคะพอแม่ฮายรู้เป็นยังไงอ่ะแจ๊คแจ๊คแจ๊คมาแม่ขอ
ค่ะ
คิว อาร์ code หน่อยขอโอนไปช่วยบ้างแบบนี้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยกันช่วยกัน
อืม อืม
พี่แจ๊คได้ยินข่าวนี้จะร้องไห้ตลอดเลยเพราะว่าเพื่อนแกอยู่ในพื้นที่
ใช่
แล้วบางทีแกเห็นรูปที่แบบไม่สามารถออกสื่อได้แล้วแกมายื่นให้เราดูแล้วก็เออพี่เศร้าจริง
ใช่คุณผู้ชมคืออย่างที่ขวัญบอกแหละลูกเด็กเล็กแดงหนีกันนะแล้วก็คุณยายแก่ๆเนี่ยโหวิ่งเอาชีวิตรอดกันนะคุณผู้ชมแล้วคือบางคนอ่ะวิ่งออกมาแต่ตัวจริงๆไม่ได้หยิบอะไรมาเลยเนาะ
เออ อืม ค่ะ เออ ค่ะ อืมอืมอืมนะ
เอออ่ะคุณผู้ชมครับ